สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำ How to ในลุคนี้ เป็นลุคออกแบบตอนแรกตั้งใจจะแต่งแบบตาฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่งไปแต่งมามันออกดูเป็นแขกๆเนาะ ก็เลยแบบยังคิดชื่อลุคไม่ออกเดี๋ยวใส่ชื่อลุคไว้ในวิดีโอในหัววิดีโอแล้วกันว่าเออคิดออกแล้วจะมาลงว่าแบบชื่อลุคอะไรเดี๋ยววันนี้ก็จะแบบเน้นตาเน้นคิ้วแบบแน่นๆตา ให้แบบลึกแล้วสีลิปแบบดิบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปดูกันเลยว่าต้องทำยังไงบ้างนะ ไปดูกันเลย
เริ่มจากการเขียนคิ้วนะคะ วันนี้เราต้องการคิ้วที่ค่อนข้างโก่งแล้วก็ชัด โดยผลิตภัณฑ์ที่จะใช้ในวันนี้ก็คือที่เขียนคิ้วจาก The Face Shop เป็นลักษณะปากกานะคะ เป็นสีออกโทนเทาค่ะ วาดไปตามแนวคิ้วนะคะ ให้ดูโก่ง เว้นตรงหัวคิ้วไว้เพื่อใช้แบบฝุ่นเบลนค่ะ จากนั้นนะคะใช้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่น มาเบลนที่หัวเพื่อให้ดูฟุ้งค่ะ และใช้สีเข้มมาทับตรงปลายเพื่อลดความเงาค่ะ จากนั้นมาสร้างมิติให้คิ้วด้วยการวาดเส้นขนคิ้วช่วงบริเวณหัวคิ้วนะคะ ค่อยๆวาดไปทีละเส้นเบาๆอย่าหนักมือนะคะ แล้วเรามาจัดทรงคิ้วกันด้วยมาสคาร่าคิ้วนะคะ เพื่อไม่ให้ขนคิ้วตกค่ะ หลังจากเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้คอนซีลเลอร์สีอ่อน มาวาดบริเวณขอบคิ้วนะคะ เพื่อที่จะให้คิ้วดูเด่นขึ้นค่ะ ป้ายคอนซีลเลอร์ไปที่เปลือกตานะคะ ใช้แทน Eye Primer เลย เอ่อ จะทำให้ อายแชโดว์ติดทนแล้วก็สีชัดนะคะ ใช้ palette อายแชโดว์สี Earth Tone จาก เอ็ม ที ไอ นะคะ โดยวันนี้เราจะใช้สีส้มมาคัดตรงเบ้าตาเบาๆก่อน คัดไปจนถึงช่วงหัวตาเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีส้มแดงๆนะคะ มาคัดเบ้าทับอีกรอบ แต่ว่ารอบนี้จะคัดมาแค่ถึงตรง ลูกตาดำนะคะ ใช้แปรงหัวแบนนะคะ แตะที่สีเดิมมาเกลี่ยตรงบริเวณขอบตาข้างล่างด้วยค่ะ จากนั้นใช้แปรงหัวแบนนะคะ แตะสีเข้มมาวาดตรงเบ้าตาเพื่อเน้นโครงให้ชัดขึ้นค่ะ ค่อยๆเกลี่ยจากหางตาเข้ามาจนถึงกึ่งกลางเปลือกตานะคะ วาดให้ฟุ้งๆค่ะ จากนั้นใช้แปรงที่เป็นพุ่มนะคะ เบลนค่ะ ถ้าอยากให้เห็นชัดนะคะ ก็สามารถเติมอีกรอบได้นะคะ โดยทีนี้เราจะใช้แปรงหัวแบนนะคะ แตะที่สีเข้ม แล้วก็เบนที่แนวขนตาด้านบนด้วย ค่อยๆไล่มาถึงเปลือกตาด้านตรงกลางนะคะ และใช้สีเข้มสีเดิมนะคะ มาเกลี่ยบริเวณแนวขนตาด้านล่าง ให้ชิดที่สุด หยุดแค่ตรงกึ่งกลางลูกตาดำค่ะ ใช้แปรงหัวตัดนะคะ จุ่มสีเข้มเกือบดำนะคะ แล้วก็วาดบริเวณเบ้าตาเพื่อเน้นความลึกของเบ้าตาค่ะ ค่อยๆวาดเบาๆจากปลายไปตรงกลางนะคะ ขั้นตอนนี้สำหรับคนที่ตาโตอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องวาดไปลึกมากนะคะ วาดแค่บริเวณกึ่งกลางตาดำก็พอ แต่ว่าถ้าคนที่ค่อนข้างตาตีนะคะ สามารถวาดไปถึงบริเวณเกือบถึงหัวตาได้เลยค่ะ จากนั้นใช้สีไฮไลท์ของ Naked Flush นะคะ มาแตะบริเวณเปลือกตา เพื่อเน้นให้เปลือกตาดูมีมิตินูนขึ้น แล้วเบ้าตาดูลึกลงค่ะ ค่อยๆเกลี่ยสีจากกึ่งกลางนะคะ ขึ้นไปด้านบนและเบลนไปซ้ายขวานะคะ เพื่อให้สีติดทั่วกันค่ะ ก็ถือเป็นการเสร็จสำหรับการลงอายแชโดว์ของวันนี้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของงานผิวนะคะ เริ่มจากการฆ่าแพนด้าใต้ตาด้วยการลงสีแดง เพื่อตัดสีดำค่ะ ค่อยๆเกลี่ยด้วยแปรงนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำเบลนๆนะคะ เกลี่ยด้วยแปรงอีกรอบนะคะ เพื่อให้ดูฟุ้ง หลังจากนั้นใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างนะคะ ตบลงไปค่ะ ผิวที่ได้ในช่วงนี้จะเป็นสีออกอมชมพูนิดนึงนะคะ แต่พอลงรองพื้นไปแล้วก็จะพอดีค่ะ วันนี้ใช้รองพื้น เอช ดี นะคะ จาก เอ็ม ที ไอ โดยใช้สีเข้มลงบริเวณกรอบหน้า และใช้สีเข้มกับสีอ่อนผสมกันให้ได้ตรงกับสีผิว ลงบริเวณช่วงแก้ม จมูก หน้าผาก คางค่ะ โดยวิธีการใช้รองพื้นให้ดูไม่หนานะคะ ก็คือค่อยๆแต้มทีละจุดบางๆนะคะ แล้วใช้แปรงเนี่ยนะคะ เกลี่ยวนไปให้กระจายทั่วหน้านะคะ ค่อยๆกดนะคะ อย่าป้ายแล้วก็ถูๆ เพราะว่ารองพื้นจะเป็นคราบค่ะ ในการใช้รองพื้นหนึ่งครั้งนะคะ ปริมาณที่ใช้ก็คือประมาณ สอง เม็ดถั่วเขียวก็ทั่วหน้าแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์สีเข้มจาก แอล เอ Girl นะคะ มาทำการ shading กรอบหน้านะคะ ให้ดูชัด โดยคอนซีลเลอร์ตัวนี้นะคะ ค่อนข้างจะแห้งเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าแต้มแล้วให้เกลี่ยเลย อย่าแต้มทิ้งไว้หลายๆจุดแล้วค่อยเกลี่ยพร้อมกัน ไม่งั้นจะเป็นคราบค่ะ จากนั้นนะคะมาทำการเฉดบริเวณจมูกค่ะ โดยวันนี้จะเว้นตรงช่วงกึ่งกลางจมูกนะคะ แล้วค่อยๆใช้แปรง blend ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าก็จะดูมีมิติลี้ลับขึ้นมานะคะ ใช้คอนซีลเลอร์สีสว่างจาก เอ็กซ์ นะคะ มาทำเป็นไฮไลท์ค่ะ โดยแต้มบริเวณขอบตาด้านล่าง สันจมูกลามขึ้นไปถึงหน้าผาก แล้วก็ช่วงร่องแก้มค่ะ จากนั้นใช้ Beauty Blender นะคะ เกลี่ยค่ะ ใช้แป้งฝุ่นนะคะ เซตรองพื้น โดยวันนี้เราจะใช้แปรงแทนพัฟค่ะ อย่าลืมปัดเศษแป้งออกจากคิ้วด้วยนะคะ จากนั้นนะคะใช้ Naked Flush นะคะ มา shading ด้วยฝุ่นอีกรอบค่ะ แล้วก็ใช้ blush on ใน palette เดียวกันนะคะ มาปัดแก้มนะคะ แล้วก็ใช้ blush on สีเข้มขึ้นมานะคะ ปัดจากช่วงโหนกแก้มลงมาจนถึงช่วงหน้าแก้มนะคะ เพื่อให้หน้าดูมีมิติค่ะ จากนั้นนะคะใช้ดินสอ inliner ของเมลินดานะคะ มาวาดขอบตาด้านในเพื่อให้ขนตาดูหนาขึ้นและลดช่องว่างระหว่างขนตาค่ะ ใช้ inliner สีขาววาดบริเวณขอบตาด้านล่างเพื่อให้ตาดูโตขึ้นค่ะ จากนั้นใช้ inliner สีดำมาวาดแนวขนตาด้านล่างค่ะ โดย liner นะคะ วันนี้ก็จะกรีดให้ดูหนาและยาวกว่าตาจริง วิงหางขึ้นนิดนึงนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เรากำลังเขียนเนี่ย คือหมึก liner ของ Cosluxe นะคะ หมดก็เลยเปลี่ยนแท่งใหม่เป็นอายไลเนอร์ของ Clio นะคะ ค่อยๆวิงหางตาขึ้นแบบนี้นะคะใช้ตาข่ายติดตาสองชั้นนะคะ มาติดบริเวณเปลือกตาเพื่อให้ตาดูโตขึ้น หลังจากนั้นนะคะ ดัดขนตาปัดขนตา โดยเราจะเน้นขนตาล่างให้ดูหนาแล้วก็ชัดนะคะ ส่วนขนตาบนเนี่ยเราจะใช้ขนตาปลอมนะคะ ติดค่ะ มาติดขนตาปลอมกันนะคะ ที่เลือกใช้ขนตาปลอมขนมิงเนี่ย เพราะว่าจะทำให้ขนตาดูฟู งอน แล้วก็หนาขึ้น ทำให้ตาดูโตขึ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ขั้นตอนการทาลิป วันนี้ก็จะใช้ลิปแมทจากซูเปอร์มัมนะคะ สีออกน้ำตาลแดงมาทาให้ปากดูหนากว่าปกตินิดนึง เพื่อให้ปากดูอวบอิ่มค่ะ แล้วใช้คอนซีลเลอร์สีอ่อน วาดบริเวณขอบปากเพื่อเน้นปากให้ดูชัดค่ะ เพื่อให้ลุคนี้ดูสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ ก็ต้องมีการเปลี่ยนทรงผมและสีตาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับลุคนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ